น้ำสองนะครับ
อันนี้ล้างกี่น้ำนะฮะ
ประมาณ13 15น้ำครับ
15น้ำ
ใช่ครับประมาณครับเพราะว่าต้องปรับสูตร
ดำๆคืออะไรครับมอดอะฮะ มอด
มองกล้องหน่อยค่ะ ทิปดีคะทิปดีคะ
อันนี้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเลยนะเนี่ยเหงื่อออกโต๊ะเลย ไอ้แพย้อย
เป็นไงบ้างคะรสชาติข้าว
นุ่มนวลครับ
ท่านประธานจังหวัด